ครับ สบายดีพี่น้องป้องปายเมิดสุผู้คนพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ หลังจากทำบุญแล้วพี่น้องเนาะ วันบุญข้าวสลาก มากินเฝอแซ่บๆ กันพี่น้องเนาะ ฮ้านสาววี ฮ้านสาววี โธ่พี่น้อง เฝอนำตก ก๋วยเตี๋ยวนำตกพี่น้องเนาะ หมูกรอบ แล้วก็เนื้อเปื่อย เอาผสมใส่กัน แม่ค้าจัดให้เต็มถ้วยพี่น้องเอ้ย เอา เฝออยู่ฝั่งลาวเฮานี่เพิ่นสิใส่เนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งละผัก อันนั้นคือผักบุ้งเนาะ แล้วก็กะหล่ำหน่อยหนึ่งซอยใส่ แล้วก็มีถั่วงอกเนาะพี่น้อง นี่ถั่วงอกเนาะ ถั่วงอก ปรุงเรียบร้อยพี่น้อง มา เพราะว่าเราใหญ่ห่างปั๊บ ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บ ใส่พริกลงไปแล้ว แต่บ่มักเผ็ดปานใดพี่น้อง พี่น้องนี่เนาะ ผักใส่กระเทาะมา มื้อนี้กินอยู่ฮ้านสดๆ เลยพี่น้อง มา มาเด้อพี่น้องเด้อ หมดสุผู้สุคน
โอ้ย อยากอยู่
แซ่บๆ นำกัน
แซ่บอยู่
มา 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 มา
มา มาเว้ย
อุ้ย เว้าแล้วก็ย่างกายเว้ย ผู้อยู่ฮ้าน ผู้อยู่ข้างฮ้านไง หมูกรอบ แต่ว่ามาใส่เฝอยังบ่กรอบคักปานใดพี่น้องเนาะ ยังกรอบอยู่ เนี่ย ลูกชิ้นของแท้พี่น้อง พริกกับกะปิพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ เสียงรถ แค้น เผ็ด
ตั้งร้าน 350,000
<laughs> เวียดมาหาขาย มาหาซื้อขวดซื้อกระป๋องซื้อเหล็กพี่น้อง มันฮ้อนบางทีจนแค้น หรือว่าแซ่บแฮงบ่พี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมา อยู่ลาวสิเอิ้นว่าเฝอนำตกพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งไทยก็สิเอิ้นก๋วยเตี๊ยวนำตกคือกัน ครับ รถก็เที่ยวดูพี่น้องเอ้ย เส้น พี่น้องเบิ่ง แคมทางพอดีอะ ฮ้อน ช่วงนี้ท้องบ่ดีพี่น้องเอ้ย กินเผ็ดยาก เอ้ย กินตำยากพี่น้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะ ทั้งเหื่อทั้งหยังแน่ อ๋อ หมูกรอบมาถึงน้ำบัดนี้ ยังกรอบเลย ขนาดถึงน้ำโดนเติบ
ไม่ลงหาแนวมาบ่หา
หมากพริกก็ได้การคักพี่น้องเอ้ย กรอบเดี๋ยวเชิญถึงน้ำ แช่น้ำ
ไปแม่ไปหาบักหนาด นี่ให้ไปหาได้
กินง่ายอยู่ง่ายพี่น้องเอ้ยเนาะ เหงื่อแตก เหงื่อแตกพี่น้อง
โอ้ย ขนาดนั้นน่ะ
ว่าเฮาบ่ฮับปากเขาเจ้า ฮับปากหยัง เฮาไปอยู่หาแม่ไปเก็บดอกไม้เนาะ มันจะฮับปากไว้ทีละอย่าง
หมดเลย
โทรก็บ่ทันเฮาดอก เพราะว่าเฮาไปแล้ว เฮาไปเก็บดอกไม้แล้ว ซื้อดอกไม้แล้ว
เรียบ เจ้าอยู่ห้องฮะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเนาะ เอา คลิปนี้พี่น้องมักอะไร ถูกใจก็แชร์ได้หมดเด้อ ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ให้บ่าวแอร์น้อยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี สวัสดีครับ
ตำปู